สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 13 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมไปสุ่มแชทโลกปักธงจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นชุดสายเติมตึงๆนะบอกเลยชุดนี้หล่อเท่เหลือเกินนะครับผมก็ใส่เป็นกางเกงที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไปด้วยนะครับและก็สำหรับ EP นี้ก็ยังใช้ชื่อไก่ใหญ่ยาวอยู่เหมือนเดิมนะและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank แดงนะครับผม4ดาวนะครับก็แต้ม 5,173 นะครับทุกคนก็ใกล้จะขึ้น 5 ดาวแล้วนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็มีตามนี้นะครับผมก็เป็นหมวก F นะครับและก็จะเป็นแว่นตาตักไลท์และก็จะเป็นก้ามทองและก็จะเป็นกางเกงของไว้นะครับผมเป็นชุดที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับก็เป็นกางเกงของชุดนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยหล่อเท่จัดนะครับและก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับทุกคนตามนี้เลยและก็นะครับผมสำหรับ EP นี้ท่าทางที่พี่ท็อปจะเอาไปจีบสาวก็จะมีตามนี้เนาะก็เป็นท่าให้ดอกไม้นะครับนี่เอาไว้ให้เมียชาวบ้านนะฮะและก็ท่าให้หัวใจนะครับผมนี่ของจริงและก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนต่างๆเนาะก็เป็นท่าลูกซองนะครับผมและก็จะเป็นในส่วนของ AN94 และก็นี่ทอมสันนะครับและก็ลูกซองเวล8และก็จะเป็น MP40 นี่หล่อๆเท่ๆเลยนะครับทุกคนและก็ปิดท้ายด้วยท่าปักธงเช่นเคยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าท่าปักใจนะครับผมนะฮะโอ้โหแม่ตึงเหลือเกินนะครับบอกเลยและก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในตี้แชทโลกกันแล้วนะครับและคือตี้นี้มาเจอตี้ตึงซะด้วยนะครับผมตี้ดัน rank บอนี่และคือมาเจอสาวก้ามทอง rank Grand ด้วยนะครับเปิดไมค์คุยเลยละกันนะครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ว่าไงน้อง
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อป่ามโน
เอ้ยชื่อเล่นครับพี่ชื่อเล่นครับ
ชื่อเตอร์น้อง
แยดแค่หุยพี่โคตรตึงเลยอยู่ rank แดง5ดาวด้วยเฮ้ยพี่เล่นยังไงเนี่ย
เล่นไปงั้นแหละน้องเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
เยดเคเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้ว น้องสาวด้วยพี่สาวคนเนี้ยชื่ออะไรครับเนี่ยที่ชื่ออะไรเนี่ยเคเลยเพื่อนอ่ะ rank Grand อ่ะ rank Grand อ่ะ
ชื่อโฟทำไม
หุยเปล่าครับคุณโฟอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20
อุ๊ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณโฟแบบมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
มึงยุ่งอะไรกับแฟนกูไอ้สัตว์
ฮะ
ยุ่งอะไรกับแฟนพี่กูอะ
อะไรเดี๋ยวอะไรนะครับอะไรนะครับ
ยุ่งอะไรกับแฟนกู
อุ้ยเปล่าครับพี่เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนะแฟนพี่เหรอ
เออ
เอ้า
แฟน
ขอโทษได้ป่าวขอโทษได้ป่าวเดี๋ยวผมลนนะเนี่ยลนขอโทษ
<laughs> ไม่ได้ครับไอ้หน้าหม้อ
เฮ้ย อุ้ย โอ้โหพี่ก็แรงเกินนะเนี่ย เฮ้ยพี่ชาย
ก็มันจริงอ่ะ
อุ้ยโอ้โหเอ็งคนไหนเนี่ยอ๋อพ่อหนุ่มชื่ออะไรเนี่ยชื่ออุ้มเหรอแฟนเบบเนี่ย
ชื่อโอมครับ
อ๋อชื่อโอมชื่อโอมเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วอันนี้แบบ ผมขอโทษได้หรือเปล่าครับพี่เตอร์ครับพี่เตอร์
ครับ
ขอโทษได้ไหมครับขอโทษได้ไหมขอโทษได้เปล่า
อะไรนะ ไม่ได้น้อง
เอา
แค่นี้ก็หม้อ
อะไรนะครับ
จีบคนไปเรื่อย
เอา
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิอย่าเพิ่งแบบปากแซบใส่กันได้หรือเปล่าครับเนี่ย
แล้วมึงให้ดอกไม้อะไรอ่ะ
เอาเปล่าครับพี่
มีมึงมีใจเหรอ
เปล่าครับไม่ได้มีใจครับพี่มีสูตรครับพี่มีสูตรครับ
สูตรอะไรมึง
เปล่าครับนี่ก็แค่ให้ดอกไม้เฉยๆแบบท่าทางอะไรเงี้ยพี่ก็คิดมาก
โอ้เอาไปทิ้งครับเขาไม่รับหรอก
อุ้ยโอ้โหน้องโฟมไม่รับหรอครับเนี่ย
อืม มีผัวแล้วค่ะจะรับทำไมก่อน
อุ้ย
มึงเป็นใครอ่ะ
โอ้โหเจ็บ
หน้า
สำคัญ
จี๊ด
หม้อแบบ
ตัวจัง
ใครเอาหรอก
อะไรนะครับอะไรนะ
หน้าหม้อแบบนี้ไม่มีใครเอาหรอก
สำคัญตัว ใครเขาจะไป
อ๋อ
เหี้ย
เอา
อุ้ย
มันหน้ามันโหนกไอ้สัตว์
เหยียดเคโอ้ยเจ็บจี๊ดว่ะพี่ชายโอ้โหผมเศร้าเลยอะทำไงดีอะผมขอโทษพี่ก็ไม่หายเหรอ
มาจีบกูไม่ดูผัวกูเลยไอ้เหี้ยนี่
เอ้าแล้วผมจะไปรู้ได้ไหมเหรอเป็นผัวเมียกันนี่
ก็ถามกันสิน้องถาม
ไม่ถามดีก่อนโถ
ก็ถามแล้วไงว่าแบบ
จีบมั่วซั่วบ้าเปล่า
ไม่ใช่ก็ถามแล้วไงว่ามี
หม้อชิบหายเลยสัตว์นี้
แฟนหรือยัง อุ๊ยเดี๋ยวนะก็ถามแล้วไงว่าแบบ
มาถึงก็มาหม้อเลย
เอาก็ถามแล้วว่ามีแฟนหรือยังเนี่ยก็บอกดีๆก็ได้ว่ามีแล้วอะไรอย่างงี้
จริงเออจริงจริง
แต่ไม่ยอมบอกไง
หาจีบคนไปเรื่อยแน่เลยทำโตบะ
อุ๊ยโอ้โหเฮ้ยทำไมพี่สาวแรงจังเลยครับเนี่ย
แล้วมึงยุ่งอะไรอ่ะ
เปล่าครับก็เอ้าแฟนนายด่าเราไง
โง่เองนี่
นายดูดิ
ควรด่าละ
เอา
โง่เองอ่ะ
ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ไหมเนี่ย
เลอะทะล่ามาถามไม่ดูตามมาแต่เรือ
โอ้โห เศร้าเลยกูชีวิต มาทุกคนเดี๋ยวเรานะครับปักธงอัดหน้าไอ้ผัวเมียไอ้คู่รักปากดีนี่ดีกว่านะครับผมปากยังแซบเลยนะครับทุกคนมา1 2 3เย็ดแค่เฮ้ยเปิดดิเฮ้ยเต้นไก่ใส่กูด้วยเชี่ยเฮ้ย โอ้โห เจ็บจี๊ดป่ะพี่โอ้ยเอ้ยโอ้โห
ตกลงแล้วไงวะ
เฮ้ยเปล่าผมก็
ไอ้เหี้ย
แอ๊กเหรอปากเป็นเหี้ยอะไร
เข้ามาเท่าไหร่วะน้อง
ปักเฉยๆครับอุ้ยเฮ้ยแล้วพี่ไปเอา
เช่ามาเท่าไหร่ครับ
ท่า AK อะไรเนี่ย
เข้ามาเท่าไหร่วะน้อง
อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมต้องลองเช่าด้วยอ่ะ
แค่กูไม่เอาทำทรงแอคใส่นะเหี้ยนี่
อุ้ย
คน
เออ
โอ้โห
อย่างมึงไม่มีปัญญาหรอก
โอ้โหพี่
รวยแค่ไหนเขาก็ไม่เอาหรอกน้อง
เย็ดเคเจ็บจี๊ดไอ้เชี่ยโอ้โหทำไมพวกพี่ปากดีกันจังเลยครับเนี่ย
เรื่องกูป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอพี่โฟครับผมแบบขอไอจงไอจีได้ไหมขอได้ปะมีไอจงไอจีไหม
เอาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยอยากได้แบบอยากเห็นหน้าเห็นตาเฉยๆได้ไหมอะ
ขอนี่ข้ามหน้าข้ามตาผัวกูชิบหายเลย
ไม่ได้
เอาเอ้ยนายเราขอไอจีแฟนนายได้ไหมถ้างั้นอะ
เอางี้มึงไปหนึ่งหนึ่งกับแฟนกูให้ชนะไปไอ้กระจอก
เย้ไอเชี่ยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมึงชนะผู้หญิงได้เปล่าแค่นั้นแหละ
เย้เดี๋ยวพี่ผู้หญิงปากดีผมตบมานักต่อนักแล้วนะ
โหสภาพอย่างมึงอะนะน้อง
อย่าแพ้ละกัน
ไอ้เชี่ย
มึงอย่าแพ้ละกันนี่อ่ะทำทรง
เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ยพี่เอาจริงปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ยอันนี้พูดจริงจังปะเนี่ย
เออมึงเล่นให้ชนะดิ
มาดิกูได้หมดอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงดิมึงเล่นให้ชนะแล้วกันอย่าร้องนะไอ้ดิเหี้ย
อุ๊ยโอ้โหเฮ้ยนายเปล่าไอ้เด็กเชี่ยเนี่ยมันด่าผมเนี่ย
มึงหรือเปล่าครับ
อุ๊ย
เหี้ยเอาแฟนชาวบ้านไปทั่ว
โอ้โห โอ้โหร้องเอาแฟนชาวบ้านไปทั่วกูถามแล้วว่ามีแฟนหรือเปล่าแค่ตอบว่ามีหรือว่าไม่มีเนี่ยแต่แม่งมาด่ากูเฉยมึงต้องการอะไรเนี่ยต้องการอะไรจ๊ะ
แล้วมึงต้องการอะไรอ่ะ
คนปกติมาถึงเขาจะไม่ถามหรอกนะ
ก็ถามเฉยๆไงว่าแบบมีแฟนมีอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบ
เออ
สอดรู้ชิบหาย
คุยแบบ เออแบบถูกคนอะไรอย่างงี้ เข้าใจปะเข้าใจปะ
อารมณ์เหมือนหมาสอดรู้
เย็ดแค่โอ้โห โอ้โหเหมือนคุณโดนด่าเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เหมือนดิอันนี้แม่งด่าผมจริงๆใช่ปะเนี่ย
ก็เลยน้อง ก็มึงโง่ให้เขาด่าเองอ่ะ
ด่าจริง
โอ้โห
ๆนี่ขนาดด่ายังไม่รู้ด่าเลยโคตรโง่
เอ้า
จริงจริงเด้อ
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งพวกมึงนี่รักกันได้เนาะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเสียคุยเลยอ่ะ
อุ๊ยโอ้โหโอ้โหปากดีแม่งทั้งคู่เลยเนี่ย
แล้วมีปัญหาอะไรกับพี่กูปะล่ะ
เฮ้ย ไม่ได้มีครับมึงก็หุบปากครับไอ้เด็กเป็ด
เออ
เอาเอาเอามึงด่าอะไรน้องกูวะ
ลามปามไปด่าน้องกูอีก
เอาก็เขาด่าผมไงแต่นะก็แบบเขามาด่าผมไง
เหี้ย
เอาก็มึงมายุ่งกับพี่กูก่อนอะ
เอาแล้วแบบแบบคุยดีๆไม่ได้หรอตอนแรกก็ขอโทษไปแล้วแต่ก็แบบไม่หายเองอะ ทำไงดีอะ
ขอโทษอะไรมึง ขอโทษอะไรมึง
ก็ขอโทษไปแล้วไงที่แบบผมไม่รู้ไงแบบว่ามันเป็นแบบเป็นแฟนพีเตอร์อะไรเงี้ย
ขอโทษแล้วมันช่วยอะไรได้อะ
เอาก็แบบทำไมแบบมันจะช่วยไม่ได้วะขอโทษทำไมมันจะช่วยไม่ได้หรอครับ
มันก็แค่ล้มปากอะน้อง
เยสแค่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือแบบว่าถ้าสมมติว่าผมได้แบบ IG เนี่ยผมต้องไปแบบ1-1ใช่ไหม
เออมึงชนะได้มึงเอาไปเลย
ผมต้องเล่นกับแฟนพี่จริงเหรอ
เออมึงกลัวเหรอ
มาเถอะ
ไม่ได้กลัวแบบแบบเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบรังแกผู้หญิงอะไรอย่างงี้ไง
โถสภาพชนะได้ไปเถอะ
เย้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กลัวแพ้หรือเปล่าเหอะมันร้องแต่รังแก
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวแต่แบบว่าถ้า1-1กับพี่เตอร์ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
มึงก็มาดิมา
เย้ยกับพี่เตอร์เลยเหรอ
เออ
เย็ดเคเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าแบบจะเอากับแฟนพี่ดีแบบผมหวั่นพี่เตอร์ว่ะหวั่นว่ะจริงหวั่นจริง
มึงมา
จะเอา
เฮ้ยมึง
นะเนี่ย
อะไรมึงพูดให้มันครบจะเล่นกับกูไม่ใช่จะเอา
เอ้ย เรื่องมึงเรื่องมากว่ะเฮ้ย
ผมอยากได้ IG แฟนพี่ พี่เตอร์ขอได้ไหมขอตรงๆเลยไม่ต้องเล่น1-1ได้ไหม
มึงก็1-1ให้ชนะครับอะไรมึงกลัวแพ้เหรอน้อง
ไม่ได้กลัวครับพี่แต่แบบผมขี้เกียจอะพี่ ขี้เกียจอะดิ
แพ้แล้วหรอ
ขอได้ไหมอ่ะ
พี่เกียจหรืออ่อนครับ
หรือเปล่า
อุ๊ยงั้นได้เดี๋ยวงั้นผมขออนุญาตแบบขอ add เพื่อนไปได้ปะเนี่ย add เพื่อนไปแบบจะชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้เปล่า
ได้
ผม add ไปแล้วครับเดี๋ยวผม add พี่
เอาไป
มาเลยมา
เดี๋ยว add ทั้ง3หน่อเลยละกันจัดไปทั้ง3หน่อเลยเดี๋ยวผมแบบ
สาม
ออกไปสร้างให้โอเคเปล่าเดี๋ยวอันนี้แบบโอ้โหผมเปย์เลยเนี่ยเห็นไหมผมเปย์จัดเลยเนี่ยออกไปสร้างห้องให้เนี่ย
ตัดสร้างห้อง
โถน้องบัตร
เออต้องเปเลย
ใบเดียว
แต่ชั่วโมงเองน้องบัตรเขา
เอ้ย
เออ
รับฟรี
เอาเหรอเอาเหรอ ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมแบบไม่รู้ว่าไม่รู้อ่ะขอโทษได้ป่ะครับ
โอ้ แม่งบื้อจัดอะ
รวยบัตร <laughs>
เอา ขอโทษครับขอโทษ
โคตรบื้อไอ้เหี้ย
อุ๊ยขอโทษครับงั้นเดี๋ยว
ทำทรงทำทรงรวยใช้บัตรฟรี
<laughs> อุ๊ยขอโทษครับเขินเลยเขินเลยเขินเลยเดี๋ยวผมออกไปสร้างให้โอเคป่ะครับพี่
เออไปสร้างมากระจอก
ได้ครับพี่ไปแล้วครับบ๊ายบายครับพี่ไปแล้วครับ
มาเหินกูไล
แล้วคือแบบว่ามาเจอต่อ 2-3 คลิปแล้วนะครับผมท้อเลยอ่ะเจอแต่แบบเมียชาวบ้านเขาเนี่ยเศร้าเลยนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไป 1-1 กับน้องโฟคนเมื่อกี้ดีกว่านะครับผมปากแซบจัดเลยนะคือแบบทั้ง3คนเลยนะโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวผมนะครับต้องไปสร้างห้อง 1-1 กับน้องโฟก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมซื้อปืนก่อนละกันนะครับจัดไปเฟี้ยวๆ 1-1 กับเมียชาวบ้านนะครับ ถ้ากูชนะกูได้ IG ยาลู่ หวังว่า EP นี้คนดูจะไม่ด่านะจ๊ะ ไปทุกคน let's go ครับผม เอวิโกเอวิโก สาวคนนี้เขาจะตึงเปล่าวะ เขาจะตึงหรือเปล่านะ อยู่ไหนจ๊ะ อุ๊ย หัวโยกจ้า นี่ให้หัวใจให้ดอกไม้หน่อยละกันนี่ของจริง บอกเลยยิงเสร็จให้ดอกไม้เนี่ย ไปทุกคน let's go ครับผม ผมอย่างชอบเลยนะแม่งปากดีทั้งผัวทั้งเมีย สุ่มแชทโลกมาแบบกูกะว่าจะจีบสาวแล้วกูจะไปรู้แล้วว่ามึงเป็นผัวเมียกันโอ้โห ขอโทษก็ขอโทษเลยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบผมไม่ขอโทษนะผมขอโทษนะเว้ยแต่ว่ามันแบบไม่รับคำขอโทษแล้วมาด่าผมเองนะ ผมก็ช่วยไม่ได้นะไม่รับคำขอโทษเอง ใครจะไปรู้ล่ะเนาะ ไปทุกคนอันนี้น่าจะ3 EP แล้วป่ะที่แบบว่าผมมาเจอเมียชาวบ้านเขาเนี่ย จ๊ะเอ๋
Nope.
อุ๊ย อุ๊ยไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้รอดได้ไงอ่ะ
Nope.
เอาพันยาเฉยพันยาเฉยอะไรกันครับเนี่ย อยู่ไหนจ๊ะ เขาหนีผมมาดูดิเขาหนีผมเว้ย สู้ผมไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะดูดิ ยิงถอยอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะเล่นและถอยเล่นและถอยคืออะไรก่อน คืออะไรอีหนู คืออะไรจ๊ะ เล่นถอยอ่ะทุกคนผมจะบ้าตาย ไม่ไหวเลยนะ ท้อเลยอ่ะแบบมาเจอคนเล่นถอยเนี่ยหมดอารมณ์เลยนะเนี่ยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นผู้หญิงเนาะ ก็เราแบบ ตบเด็กเตะผู้หญิงยิงคนแก่มันก็สไตล์ของผมอยู่แล้วนะครับทุกคน ของจริงไง ไปครับไปครับทุกคน let's go นี่แหละตัวตึงหมู่8นะครับผม อยู่ไหน ยาลูกพุ่งอย่างเดียวเลยว่ะกดพุ่งอย่างเดียวเลยว่ะ ไม่โดนหัวเฉย หวานนั่นน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ล็อกหัวนะแต่ว่าไม่โดนหัวทุกคน หัวโยกจ้า ซ้ำด้วยบอกเลยซ้ำด้วยไอ้ท็อปมันตัวตึงไง ยิงแล้วซ้ำนะครับผม ไปทุกคน ต่อครับ Let's go let's go let's go ผมอย่างชอบเลยนะสุ่มแชทโลกแบบมาจีบสาวอะไรเงี้ยแล้วแบบไปเจอคู่รักปากดีอ่ะแล้วด่ากูยับ อะไรอ่ะ3 EP แล้วนะเฮ้ยที่แบบว่ามาเจออะไรอย่างเงี้ยกูท้อเลย เจอแต่แบบว่าเมียชาวบ้านเนี่ย ไม่ไหวเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คือแบบผมก็ชอบอยู่แล้วไงเมียชาวบ้านอ่ะ เฮ้ย หัวโยกจ้า แล้วทำไมมันมีแต่คลิป1-1วะเนี่ย ผมงงว่ะ เมื่อไหร่กูจะได้แบบจีบสาว 3-4 ห้องวะเนี่ย ขออภัยนะทุกคน เดี๋ยวพยายามหาให้นะที่แบบว่าจีบสาว 3-4 ห้องเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวไปจีบสาวในโซนด้วยดีกว่านะครับไม่ได้เข้าโซนนานแล้วนะครับเนี่ย
Nope.
ย่านคนชิลเนี่ยย่านคนชิลฮะ ไปทุกคน ต่อครับตอนนี้ 4-0 แล้วนะ ผมเล่นแบบว่าแบบไม่ได้ดูสกอร์เลยอ่ะ ไปทุกคน let's go ต่อครับ หมั่นเขี้ยวนะผู้หญิงแบบเนี้ย ทรงนี้ถ้าแบบว่าไม่มีผัวยืนอยู่ด้วยนี่น่าจะบอกว่าไม่มีช่วยโอ้โหแป๊บหนึ่งลน ทรงนี้นะทุกคนถ้าสมมติว่าไม่มีผัวยืนอยู่ด้วยน่าจะบอกว่าโสดนะจ๊ะ แน่นอน หัวโยกจ้าทำทรงพุ่งเหรอพุ่งเหรอพุ่งเหรอเฮ้ยพุ่งเหลาเหรอเมื่อกี้พุ่งเหลาเหรอจ๊ะ ไม่ไหวเลยนะ 5-0 แล้วนะเนี่ย เขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะผู้หญิงคนเนี้ย และผัวมันก็แบบขยันเนาะแบบว่ามึงไป 1-1 ให้ชนะเมียกูก่อนเดี๋ยวกูให้ไอจีเย็ดแค่ ว่าซ่าน พูดอยากกับเมียมึงตึงแบบตึงพระเจ้าอ่ะโอ้โห ไอ้สองคนนี้เคมีมันเข้ากันถึงว่าทำไมมันคบกันได้ คบกันนานๆนะจ๊ะ บอกเลยทรงนี้ไม่เกิน 2 เดือน เออไม่เกิน2 เดือน ไปทุกคน let's go เฮ้ย มึงจะอะไรเนี่ย มึงโยนปะนี่มึงจะให้ไอจีกูปะนี่อีสาว มันน่าจะโยนตั้งใจแบบว่าจะให้ไอจีผมปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันตั้งใจจะให้ไอจีผมหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย แปลกๆนะครับเนี่ย มีใจหรือเปล่านะมีใจหรือเปล่านะ ทรงนี้แบบมีใจแน่นอนนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะมีใจนะ เมื่อกี้เห็นไหมตั้งใจโยนเลยนะเนี่ยจริงๆคือแบบตั้งใจโยนน่ะ ไอ้จ้าเอ๋ ไอ้จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ไหนวะ เฮ้ย หัวโยกจ้า ของจริงบอกเลยของจริงจัด เฟี้ยวเหลือเกิน อือหือหล่อเท่จัดนะครับทุกคน ตบผู้หญิงเนี่ยเฟี้ยวจัดเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเอา IG น้องสาวคนนี้ดีกว่านะครับผมละท้อนะครับมัน easy เกินอ่ะตบไป 70 เลยนะก็ damage ที่ทำได้เนาะก็ 2,183 นะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผม let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับแต่ว่าพี่ท็อปขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับทุกคนก็คือไอ้สองผัวเมียนะครับที่ว่ามันมาด่าพี่ท็อปเนี่ยมันลบเพื่อนพี่หนีไปแล้วเว้ย เมียมันแพ้ปุ๊บลบเพื่อนกูปั๊บเลย กูท้อเลยเนี่ยมันไม่มีให้แบบว่า ให้ขอเข้าตี้หรือว่าเชิญแล้วนะครับทุกคน แพ้บิดฮะ อดได้ IG เลยนะครับผมเศร้าว่ะทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไม่เห็นแบบแบบปากเก่งแบบว่าแบบเหมือนตอนแรกเลยเนาะทุกคนเศร้าเลยนะครับผมโอเคก็ช่างมันละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าได้คอนเทนต์ไปเนาะก็มาเจอแบบคู่รักปากดีอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนโอเคแล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว